พอหกโมงครับก็รีบทำข่าวเลย สวัสดีครับผมเอกอาซีข่าวดูเก้ยืนยันอีกรอบอุบาโนเลสวิต แล้วก็เนี่ยได้ add-on แล้วห้าสิบล้าน โคซีบอกไม่ขายชื่อช่างหัวมัน ไม่อยากได้อยู่แล้ว อ่ะเข้าแคมป์กันเมื่อคืนข่าวตั้งแต่เมื่อคืนห้าทุ่ม โอเค เริ่มเข้าแคมป์กัน มาแล้วน้องน้องดาวรุ่งเฮลเอ็น ดีแคนไลท์ดูแลน้องหน่อย ลิกกี้ อย่าเจ็บบ่อยนะลูก ชาก้าด้วย ฟิตเต็มที่เต็มถัง บาก้ามาก่อนน้อง โอเค นี่เมริโน <laughs> กองหน้าจะเป็น ดีกว่าที่แล้ว โดยอากาศชื่นมื่นจาเวลี่ยังอยู่ในค่ายนะ ยังไม่ได้ไป โอเค นี่เขาคนใหม่เมื่อวานที่อัปเดตไป โอเคซาลิบาของอาโควิดเต็มที่คือฤดูกาลนี้ คิวอแบกแบกท้ายฤดูกาลดีมาก ชิตตี้ก็ยังอยู่ในทีมนะ โอเคโรดิโก้ไม่ได้ลงแล้ว โอเค มีรอลุ้นว่าทาวีจะขายโรดิโก้เท่าไหร่ ส่วนยูเคเลส น่าจะราคาแข็งข้อมาก โอบานักเตะเก่าของเราฟรีเยอะเรียบร้อย โอเค นาริเก้เนี่ย ห้าสิบล้าน โดนดีโดนดีโดนเซไปนอกาภาพหลุดมาแล้ว ครับหลุดมาเปิดทันทีเลยหกโมงเย็น นี่ก็ไปเป็นจาก official มาก่อน โรมาโนมาก่อนที่จริงอะแต่ว่า official ผมจับภาพมาก่อน โอเคเขาก็ดีใจเนาะ เป็นปอดศาสตร์มาจากเรนฟอร์ดด้วยคำไปคร่าวๆ welcome เนี่ย welcome ที่ตอนอากาศฮีสตองเป็นมิดฟิลด์โอเคเอามาแทนปาเต้แหละ เนี่ย welcome ทุกคน welcome โอเค เดี๋ยวเรามา confirm มาแทนปาเต้แน่นอนแต่ปาเต้ยังไม่มีการประกาศนะ โอเค นอกจากใส่เบอร์สิบหกนะความเป็นจริงว่าให้สัมภาษณ์แค่นี้สั้นๆ ไม่อยากไปยาวหลุดเมื่อคืนไม่ต้องอ่ะนี่ official ลงแล้วเนี่ยหกโมง <laughs> เบอร์สิบหกสีแดงกับสีฟ้าเปิดตัวพร้อมกัน มาพร้อมกันทั้งอาร์เตต้าทั้งเดปาต้า โอเคก็ขอบคุณที่รับชมผมครับ